เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผม AHHA GAMER วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า BLACH Mobile 3D นะครับผมวันนี้ก็ตัวละครที่หลายๆคนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผม สองพันยี่สิบห้า หรือว่าขาจรมาที่กลับมาดู หรือว่าอยากจะกลับมาเล่นเกมนี้ก็มาแล้วครับผมสำหรับไอเซนที่รอคอยนะครับผมวันนี้ก็ ผมก็นั่นแหละที่จริงผมมีไอเซนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมสำหรับน้องไอเซน AHHA GAMER โอเคสำหรับไอเซนนี่เป็นตัวที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ควรปั้นที่สุดนะครับผมซึ่งน้องเป็นตัวที่โหดนะครับผมมี skill ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแต่ผมก็เป็นผู้เล่นสำหรับสายฟรีนะผมก็อัพขั้นมาถึงที่ขั้นที่ สิบสอง นะครับผมในส่วนของคุณสมบัตินะครับผมก็ จะเป็นในส่วนของขั้นที่ ห้า ก็เพิ่มความโกรธ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมขั้นที่ เจ็ด ก็ขึ้นมาเป็น สองพัน ส่วนขั้นที่ เก้า นะครับผมก็ภายใต้สถานะเป้าหมายที่หลับไหลนะครับผมก็จะบวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของขั้นที่ สิบสอง ก็จะโจมตีสาย skill เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสายดาบนั่นเองนะครับผมก็ skill ของเขาคือค่อนข้างที่จะแรงและก็หนักมากนะครับผมนั่นแหละพอปลดมัสโซก็จะดูดเลือดขึ้นมาหนักมากนะครับผมนั่นแหละผมก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าปั้นตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็พยายามหาจับคู่ให้ดีนะครับผมคนไหนที่เล่นสายอารันคาไอเซนอารันคานี่แหละผมคิดว่าเป็นตัวที่เหมาะสมและน่าเล่นมากที่สุดนะครับผมอ่ะโอเคนะก็ในกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็เป็น เอส เอส อาร์ นะครับผมของวาเลนไทน์หวนคืนสนามนะครับผมก็จะมีคุจิกิโลเคียนะครับมัสโตบุโตะแล้วก็เป็นเนมนะครับผมก็เอาไว้สำหรับจับคู่เนาะคนไหนที่เหมือนแบบมีตั๋วเกินแบบผมเนี่ยเออก็สามารถสุ่มได้นะครับผมอ่ะวิธีที่จะได้รับนะครับผมก็จะสุ่มนะครับผมห้าสิบครั้งนะครับผมจะได้สิบ ชิ้นส่วนอเนกประสงค์นะครับผมหนึ่งร้อยก็จะได้สิบชิ้นส่วนอเนกประสงค์แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบจะสามารถเลือกได้สามในหนึ่งตัวนะครับผมถ้าชอบตัวไหนก็จัดได้เลยแล้วก็ในส่วนของสองร้อยครั้งนะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์สิบนะครับผมแล้วก็สองร้อยห้าสิบก็จะได้ในส่วนของชิ้นส่วนอเนกประสงค์อีกยี่สิบนะครับผมแล้วก็ขั้นที่สามร้อยนะครับผมครบสามร้อยครั้งก็จะได้เหมือนแบบสุ่มใบเลือกนะครับผมก็ครบสี่ร้อยครั้งนะครับผมได้ทั้งสามตัวเลยเป็นการันตีแล้วก็ในระหว่างทางนะครับผมสามารถสุ่มได้แต่ในเกมนะครับผมเขาไม่ได้บอกว่าอัตรา drop นะครับผมก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับเกมนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่ผมยังไม่แนะนำเนาะแต่สำหรับเป็นผู้เล่นเก่าก็ถ้ามีตั๋วเหลือก็จัดเลยนะครับผมอ่ะ โอเคเราก็จะมาดูไอเซนอารันคากันนะครับผมในส่วนของไอเซนอารันคานะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวโนหนึ่งนะครับผมที่ผมแนะนำนะก็ สามสิบ ครั้งนะครับผมก็จะได้ทั้งหมด ห้า เศษนะครับผม หกสิบ ครั้งก็จะได้มาอีก ห้า เศษนะครับผมแล้วก็ เก้าสิบ ครั้งมาได้ สิบ เศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งก็จะได้ สิบ เศษ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งก็จะได้ สิบ เศษนะครับผมก็นั่นแหละในระหว่างทางใช่ไหมครับผมเพื่อนๆอ่ะจำเป็นที่จะต้องสุ่มไอเซนได้ประมาณ สิบ ครั้งนะครับผมนั่นแหละคือต้องได้ประมาณ สิบ ชิ้นส่วนนะครับผมถึงจะได้แต่ถ้าคนไหนเกลือจริงๆก็อัดไปเลยครับ สองร้อย แต่ว่ามีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ประหยัดก็คือไปขอกับเพื่อนในสมาคมนะครับผมในส่วนของไอเซนแล้วก็ขั้นที่ สามร้อย นะจะเป็นในส่วนของ skill นะครับผมจะทำให้แรงขึ้นนะเป็นระดับสีส้มก็คือว่าแรงมากนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมในส่วนของไอเซนอารันคาก็จะเป็นในการแลกของงินอารันคาและป้าอุโนฮนะชุดว่ายน้ำสำหรับมือใหม่นี่ผมโคตรแนะนำเลยนะครับผมอ่ะถ้าอย่างน้อยๆถ้าเพื่อนๆไม่มีใช่ไหมคุณควรจะมีไอเซนติดไว้นะครับผมแล้วก็เป็นป้าอุโนฮนะชุดว่ายน้ำนะครับผมเพราะว่าป้านี่ก็คือทุกวันนี้ผมเล่นมาเกือบปีแล้วครับผมก็ยังใช้อยู่นะครับผมนั่นแหละการที่จะแลกนะครับผมเราก็ต้องมีถ้าถ้าต้องการสองตัวนะก็จะมีประมาณหมื่นเพชรแล้วก็กับเศษอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราจำเป็นต้องทำการย่อยนะครับผมย่อยคืออะไรย่อยก็คือกดแบบนี้แล้วก็กดเกิดใหม่นี่ครับผมแต่ว่าถ้าที่ผมเกิดใหม่ไม่ได้เนื่องจากผมเอาไปเชื่อมโยงกับหลายตัวละครหลายเซตอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็เลยย่อยไม่ได้อ่าวันนี้ผมก็ไม่ได้มาแลกให้ดูนะครับผมแต่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าไอเซนมันดียังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยแล้วกันนะครับในส่วนของไอเซนนะครับผมไอเซนก็จะมีสมุด skill เดฟสามเดฟนะครับผมก็จะพุ่งประมาณนี้ในส่วนของการโจมตีนะครับผมเป็นการโจมตีระยะใกล้เนี่ยการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแล้วก็กด skill หนึ่งไปนะครับผมอันนี้ปลดมอสโซนเรียบร้อยเนาะก็จะมีการหลับไหลนะครับผมที่จริงไม่ปลดมอสโซนมันก็หลับเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นั่นแหละเพิ่ม damage ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะตีแรงขึ้นแล้วก็ในส่วนของ skill สองนะครับผมจะทำให้สับสนนะก็จะเป็นเหมือนแบบไม่สามารถมองเห็นแล้วก็เดินไปเดินมาในอีกทิศทางหนึ่งนะครับผมเนี่ยเราก็จะได้สถานะ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของ ultimate จะเป็นการปล่อยสายฟ้านะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม damage critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของอ่าช่วยลบนะครับผมก็จะช่วยในส่วนของการห้ามเคลื่อนไหวแล้วก็หลับไหลนะครับผมแล้วก็จะมีเกาะมีโล่โอ้โห skill แบบค่อนข้างที่จะดีนะครับผมสำหรับไอเซนแล้วก็โอเคเราจะมาดูบังไคกันเลยนะฮะไม่ใช่บังไคดิก็ก็บังไคเพราะว่าเขาแบบไม่ได้แปลงเป็นอารันคานะครับตอนนี้นะโอเคแล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการหลับไหลแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ skill ที่สองก็จะเป็นการสร้างพันธนาการนะครับผมก็แรงโจมตีห้าครั้งนะครับผมก็สับสนเหมือนเดิมและสุดท้ายก็จะเป็น skill ultimate นะครับผมก็เพิ่ม damage คีอีกครั้งนั่นเองนะครับผมไอเซนนี้ก็ผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ควรปั้นนะครับผมก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผมก็วันนี้AHHA GAMER บ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ